สวัสดีครับ อยู่กับผมบาส it-reborn วันนี้ครับผมมีเมนบอร์ดมาแนะนำอีกแล้วครับ เป็นเมนบอร์ดจากทาง MSI นะครับ ในชิปเซ็ต B150 ชื่อรุ่นของมันคือ B150M Gaming Pro นะครับ เมนบอร์ดตัวนี้อยู่ในคลาสของ Performance นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องของความสวยและก็ความแรงนะครับ ตัวกล่องเห็นกล่องใหญ่ๆนี้ครับ เมนบอร์ดตัวแค่นี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอุปกรณ์ bundle ทายซิอะไรเอ่ย โถ <laughs> เห็นอยู่เป็นเมาส์นะครับ ทางด้านหลังครับนี่ก็จะมีตัวรูปของเมนบอร์ดอยู่นะครับ แล้วก็มี key feature ต่างๆนะครับอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ มี Gaming LAN นะครับ ก็จะจัดระเบียบการใช้งานของ LAN นะครับ แล้วก็มี LAN Protect นะครับ ป้องกันไฟกระชากไฟเกินนะครับ ฟ้าผ่านู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็ Gaming DNA นะครับ แล้วก็มี Audio Boost ตัวนี้ครับเป็น Military Class 4 นะครับ แล้วก็มี Easy Debug LED นะครับ แจ้งการเตือนการติด debug ต่างๆ โอเค ดูที่เมนบอร์ดกันดีกว่าครับ เปิดกล่องออกมาครับ นี่อย่างที่บอกไปครับ เมนบอร์ดตัวเท่ามด <laughs> ทีนี้ครับ ขอดูอุปกรณ์ bundle ก่อนดีกว่า ดูตัวนี้ มีค่ามีราคามากที่สุดนะครับสำหรับเมาส์ gaming ของ MSI ชื่อรุ่นครับ นี่ Interceptor DSB1 Gaming Mouse นะครับ นี่เป็นเมาส์ที่หลายๆ คนใช้งานอยู่ รูปทรงก็สวยงามครับ ตามภาษา Gaming Mouse นะครับ ก็มีไฟเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะฮะ ต่อมาครับเป็นคู่มือครับ B150M Gaming Pro ตรงรุ่นครับนะครับ เป็น User Guide นะครับ ติดอะไรติดปัญหาอะไรลองเปิดดูคู่มือก่อนนะครับ ลองศึกษาคู่มือดูสักนิดนึงนะครับ อ่านไม่ยากครับ ดูเล่มเหมือนหนาแต่มันแค่มันมีหลายภาษาเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็น Quick Installation Guide ครับ นี่ เป็นแผ่นพับครับ ดูแค่แผ่นนี้คุณก็สามารถติดตั้งได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็น back plate นะครับสำหรับติดด้านหลัง มีสติ๊กเกอร์สีดำแปะมาบอกสัญลักษณ์ต่างๆครับ นี่ครับซื้อสินค้า MSI ครั้งใดครับ อย่าลืมลงทะเบียนครับ ขนาดคนลงทะเบียนยังเคลมลำบากเลยนะครับ แล้วถ้าคุณไม่ลงทะเบียนจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่ำเล่นอ่ำเล่นนะครับ ส่วนอันนี้ครับเป็นสาย SATA ครับ มีมาให้ 2 เส้น สุดท้ายก็นี่ครับแผ่น DVD Driver แล้วก็ Utility ต่างๆครับ อ่ะอย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่า B150M Gaming Pro อยู่ในซีรีส์ที่เป็น Performance นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องของความสวยและก็ความแรงแฝงอยู่นะครับ ความสวยก่อนนะครับ สีดำตัดสีแดงแบบนี้ครับ gaming ชัดๆนะครับ ก็แผ่น PCB ก็เป็นพื้นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตรงซ็อกเก็ตเป็นสีแดงสดนี่ นะครับตัว Form Factor เนี่ยเป็นขนาด Micro ATX นะครับแล้วก็มีลวดลายนะครับเป็นสีขาวนี่ครับแซมอยู่ทั่วเลย อ่ะทีนี้ครับมาเริ่มเจาะทีละจุดดีกว่า เริ่มกันที่ Socket CPU ก่อนครับนี่เป็น LGA 1151 นะครับรองรับ CPU ไม่ว่าจะเป็น Pentium นะครับ Celeron i3 i5 i7 นะครับ Gen นี้แล้วก็ Gen หน้าด้วยนะครับมี cover สีดำปิดมาป้องกันขามันล้มนะครับแล้วก็ตัวภาคจ่ายไฟครับ 6 เฟสนะครับ choke เป็นแบบ Dark Choke นะครับก็จ่ายไฟได้เสถียรขึ้นนะครับแล้วก็ลดการสูญเสียพลังงานในการจ่ายเนี่ยน้อยลงนะครับตัว capacitor ทุกตัวเนี่ยเป็น solid cap นะครับนี่ แรมครับเป็นแบบ Dual Channel นะครับความจุสูงสุดเนี่ย64 กิกนะครับ bus ที่รองรับคือ 2133 Overclock ไม่ได้นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี DDR4 Boost ด้วย Expansion Slot ครับมีมาทั้งหมดเนี่ย3สล็อตนะครับเป็นแบบ X16 1 สล็อตนะครับแล้วก็ X1 อีก2สล็อตทั้งหมดเนี่ยเป็น 3.0 หมดเลยนะครับ SATA 3.0 มีมาทั้งหมดเนี่ย6พอร์ตนะครับแนวนี้ 4 พอร์ตแล้วก็ออกทางด้านข้างอีก 2 พอร์ต บริเวณตรงนี้ครับก็จะมี USB 3.1 Gen 1 นะครับเป็นพอร์ตเชื่อมต่อไปที่ front panel ด้านหน้านะครับนี่ตรงนี้เขียนว่า 3.0 แต่จริงๆมันเป็น 3.1 Gen 1 นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็น Easy Debug LED ก็จะมี CPU RAM แล้วก็การ์ดจอนะครับก็ถ้ามันไม่ติดบูตก็บูตได้นะครับระบบเสียงครับเป็น Audio Boost ครับใช้ชิปเซ็ต ALC 887 นะครับความละเอียดเสียงเนี่ย192 กิโลเฮิรตซ์ที่ 24 บิตนะครับส่วนนี่ครับ capacitor ทุกตัวเป็น Audio Grade นะครับมีการแยกลายปริ้นให้ด้วยนี่พอเชื่อมต่อทางด้านหลังครับมีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PS2 นะครับแยกระหว่างคีย์บอร์ดกับเมาส์มาให้เลยนะครับแล้วก็ USB 3.1 Gen 1 สีฟ้านะฮะเท่ากับบอร์ดตัวนี้ครับมี USB 3.1 Gen 1 เนี่ยทั้งหมด 8 พอร์ตเลยนะครับรวมที่เชื่อมต่อกับ front panel ด้วยนะครับบริเวณตรงนี้ครับพอร์ตเชื่อมต่อจอนะครับมอนิเตอร์มีทั้ง D-Sub แล้วก็ DVI ส่วนด้านนี้ครับเป็น RJ45 ครับเป็น Gigabit LAN นะครับแล้วก็ระบบเสียงตรงนี้ครับเป็น Audio 7.1 ด้านหลัง PCB เป็นสีดำด้านครับตัว PCB เนี่ย4 layer นะครับตามมุมต่างๆมีไฟ LED ซ่อนอยู่นะครับตรงนี้ก็มีการแยกลายปริ้นด้วยก่อนที่จะไปดูหน้า BIOS นะครับก็ให้ดูเมาส์ที่เป็นอุปกรณ์ bundle ก่อนนะครับเมาส์ตัวนี้ครับอย่างที่บอกไปชื่อรุ่นว่า Interceptor DSB1 Gaming Mouse นะครับ พื้นผิวเป็นพลาสติกนะครับก็มีหลาย texture เลยเป็น texture แบบสากๆนะครับเป็น glossy แล้วก็กึ่ง soft touch นะครับก็สัมผัสสบายมือนะครับ DPI สูงสุดเนี่ย 1,600 DPI นะครับตามสีแดงๆแล้วก็โลโก้มังกรเนี่ยมีไฟนะครับปุ่มทั้งหมดมี 6 ปุ่มนี่ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับตรง scroll mouse เนี่ยกดได้นะครับตรงนี้เลื่อน DPI นี่ back forward นะครับ ทางด้านล่างครับพิเศษหน่อยนะครับก็จะมีตุ้มถ่วงน้ำหนักมาให้ 8 ตุ้มนะครับก็สามารถเพิ่มได้ แต่ผมเป็นคนที่ชอบเมาส์เบาๆนะครับผมถอดออกเลยถอดอันนี้ทิ้งด้วย <laughs> จะได้เบาหน่อยโอเคไปทีนี้ไปดูหน้า BIOS กัน สำหรับ BIOS ของ MSI ครับ เวลาคุณจะเข้ามาปรับแต่งนะครับ คุณกดปุ่ม delete นะครับ คุณก็สามารถเข้ามาที่หน้านี้ได้แล้วนี่ แต่ด้วยความที่จริงๆอ่ะผมไม่ได้ตั้ง storage นะฮะ มันก็จะวิ่งมาสู่หน้านี้อัตโนมัติ แต่ก็บอกไว้ก่อนครับ เผื่อเปิดมาแล้วไม่เจอหน้าสกรีนเมนูนะครับ ก็กดปุ่ม delete เข้ามาได้เลย นี่พอเข้ามาครับนี่ BIOS ของ MSI นะครับเขาใช้ชื่อว่า Click BIOS ก็คือคุณสามารถใช้เมาส์ในการเลื่อนได้นะครับ หรือจะใช้คีย์บอร์ดก็ได้เหมือนกันนี่นะครับ การแบ่งเมนูครับ ก็แบ่งเมนูง่ายๆเลยนะครับ ก็อันแรก System Status ก็คือสถานะของเครื่องณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันเวลาติดตั้งอะไรลงไปบ้าง นี่ SATA ไม่ได้ติดตั้งเลยสักพอร์ตนะครับ มี 6 พอร์ตนิ่งนะครับ ถัดลงมามีอะไรบ้าง BIOS เวอร์ชันอะไรนะครับ RAM bus 2133 ติดตั้งไป 16 กิกตรงนะครับ นี่ Cache L1 Cache L3 นะครับ ตัวนี่ CL นะครับ ไฟเลี้ยง RAM ก็ตามนี้ครับสำหรับ System Status ถัดมาครับ นี่ เปิดปิดอะไรบ้างที่เราใช้งานหรือไม่ใช้งานนะครับ บนเมนบอร์ด คุณก็จริงๆ หลักๆ มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ คุณติดตั้งการ์ดจอไป มันก็อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ หรือจะไม่ติดตั้งคุณจะปิดนะครับ ประหยัดพลังงานได้หน่อยหนึ่งก็เอานะครับ หรือติดตั้ง SATA ไปเลือกโหมดได้นะครับ AHCI นะครับ SATA 1 เป็น Hot Plug ก็สามารถจัดแต่งได้เลยนะครับ HD Audio เปิดปิดหรือเปล่านะครับ ใส่ Sound Card ก็ปิดไปนะครับ นี่ ก็ตามนี้ครับ นี่ Windows OS Config คุณลง Windows นะครับ เดี๋ยวนี้คุณต้องมาเลือกด้วยนะครับ ว่าคุณจะลง Windows ไหนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยบูตไปเถอะนะฮะ ลง Windows ไม่ได้อ่ะก็ MSI ก็ทำแยกมาให้เห็นชัดเจนครับ Windows OS นะครับ ผมก็เกือบไม่เห็นเมื่อกี้ <laughs> ชัดตรงไหน อ่ะ Overclocking ก็เหมือนจะ Overclock ได้เนาะ B150 นะฮะ แต่จริงๆมันก็คือเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ที่ BIOS ของ MSI เขาทำมา นี่ พอมันมีก็เข้ามาจริงๆ มันก็ไม่ได้ปรับอะไรได้เยอะนะครับ ยิ่ง CPU ผมเนี่ยไม่ใช่ตัว K ด้วย ก็นิ่งสนิทครับ แต่มันก็ยังดีครับ มันก็ยังได้เห็นความละเอียดของการจัดแต่งหรือการปรับแต่งของ BIOS ของเขานะครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ CPU ครับ i5 6500 3.2 GHz เขาบอกว่าตัวคูณ unlock <laughs> ลองดูที่มันจะ unlock ยังไงนะฮะตัวคูณผมก็แค่ 32 นี่แหละนะครับ4 core 4 thread นะครับ ก็ support เทคโนโลยีตามนี้นะครับ นี่ไม่ support hyper threading ก็ค่อนข้างละเอียดนะ เวลาเขาอธิบายอะไรออกมาเนี่ย ก็คือคุณมือใหม่คุณก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับMFAT นี่ครับ คุณก็สามารถ Flash BIOS อย่างง่ายๆนะครับนี่ต่อมาครับ YAM Security นะครับ คุณก็สามารถตั้งค่า Password เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลหรือการมาปรับแต่งโดยที่คุณไม่ได้รับอนุญาต โดยที่คุณไม่ได้อนุญาตเขานะครับ คุณก็สามารถเซต password ไว้นะครับ เป็นระบบป้องกันนะครับ ควรมีครับสำหรับเมนบอร์ดหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลายๆคนนะครับอ่ะ Boost นี่ Boost ไม่มีซอเสือ Boost เฉยๆ <laughs> นะครับ Boost อะไรบ้างนะโลโก้เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ บางทีพอปิดไปเนี่ยแล้วเราก็ลืม มันก็บูตเร็วปุ๊บ พอติดตั้ง storage ติดตั้ง Windows เสร็จปุ๊บ มันวิ่งเข้า Windows เลยนะครับ ยิ่งเป็น SSD เนี่ยฟึบเดียวเท่านั้นนะครับ การจะมาปรับแต่งหน้านี้ครับ คุณก็ต้องรู้ก่อนนะครับ กด delete ค้างไว้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องให้มันบูตเร็วมากหรอกนะครับ ดูโลโก้เขาไปนิดนึง โลโก้เขาก็สวยนะครับ ตัวนี้ครับเป็น option นะครับ บูตอะไรบ้าง ก็เซตตามนี้เลยนะครับ พอเซตตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ คุณก็เซฟแล้วก็ exit ออกไป ก็ใช้งานง่ายๆครับสำหรับ BIOS ของทาง MSI นะครับ สีสันก็ประมาณนี้ครับ ดูสบายตาดีแล้วก็ดูง่ายครับ พื้นดำตัวอักษรขาว อ่ะ แค่นี้ครับ อ่ะ มาถึงบทสรุปครับสำหรับ MSI B150M Gaming Pro นะครับเมนบอร์ดตรงนี้สิ่งที่ขาดไปก็คือ slot M.2 นะครับ ซึ่งชั่วโมงนี้เวลาคนจะซื้อ storage นะครับ ก็ตัดสินใจยากครับ ระหว่าง SSD ที่เป็น SATA นะครับ กับ SSD ที่เป็น M.2 นี่ราคามันใกล้เคียงกันครับ แต่ความแรงเนี่ย M.2 มันมานะครับ พอบอร์ดตัวนี้ไม่มีปุ๊บ คนก็อาจจะไม่ได้สนใจมากนะครับ MSI ก็เลยนี่ครับ เอาตัวนี้มาหลอกล่อคุณ <laughs> นะครับ ก็เขาก็แถมเมาส์มาให้ครับ เมาส์ตัวนี้ปกติประมาณสัก 1,000 บาทนะครับ ถ้าคุณจะซื้อเมนบอร์ดแล้วคุณคิดว่าเอ้ยจะใส่ SSD ที่เป็น SATA นะครับ ตัวนี้ครับราคา 3,600 รวมเมาส์นะครับ แต่ถ้าคุณมองหาบอร์ดที่จะมี M.2 ก็มองข้ามตัวนี้ไปได้เลยครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ หรือคุณจะซื้อการ์ดมาเสียบก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง MSI ครับที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เราลองรีวิวดูนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าใครอยากดูอะไรของ MSI บอกมาได้ครับ เจ้านี้ขอแบบขอวันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับ ขออย่างหนึ่งได้มา 2 อย่าง แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยครับที่สนับสนุนรายการของเรารวมถึงคนดูครับโอ้โหช่วงนี้คอมเมนต์กันมาเยอะนะฮะแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันแชร์เยอะด้วยก็ขอบคุณครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครั้งหน้าจะมีอะไรให้ดูก็อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ